สนับสนุนโดยริวก้า คงทนประหยัดน้ำมัน ต้องนึกถึงมอเตอร์ไซค์ริวก้า ศูนย์ สาม ห้า หก หนึ่ง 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 สี่ หนึ่ง ศูนย์ แปด หก สาม หก เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ แปด หก สาม เก้า แปด หนึ่ง สี่ สาม สอง Force Energy Saving Solution โคมไฟถนนประหยัดพลังงาน ประหยัดไฟสูงสุด หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามีทีมสำรวจพร้อมให้คำปรึกษาในการติดตั้ง และเปลี่ยนมาใช้ แอล อี ดี Street Light ศูนย์ สอง หก หนึ่ง ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ สี่ ศูนย์
เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา หกนาฬิกาสามสิบ นาที นายปวิน ชำนิประศาสน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง พร้อมด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลบางเจ้าฉ่า กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ศูนย์สามวัย และประชาชนทั่วไปจัดกิจกรรมร่วมใจถวายพระพร เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ ศูนย์สามวัย สานสายใยรักแห่งครอบครัวบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง นายนิคม หวายบุตร ผู้อำนวยการศูนย์สามวัย สานสายใยรักแห่งครอบครัวบางเจ้าฉ่า กล่าวว่า เนื่องด้วยทุกวันที่ สิบแปด กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัวบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง จึงได้จัดกิจกรรมร่วมใจถวายพระพร เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมการทำบุญตักบาตร กิจกรรมบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ กิจกรรมจุดเทียนชัยถวายพระพร โดยมีประชาชนชาวจังหวัดอ่างทองร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เป็นจำนวนมาก ศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัว ก่อตั้งจากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งทรงเห็นความสำคัญของสถาบันครอบครัว จึงได้พระราชทานโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร พสกนิกรชาวไทย และได้ทรงมีพระกระแสรับสั่งถึงแนวทางการดำเนินงาน โครงการศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัวว่า ควรมีศูนย์กลางในการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ต่อเนื่องเชื่อมโยงเป็นเวลาของช่วงวัย ภายใต้การดำเนินงานของหลักเหตุผล ตั้งแต่การสร้างความคิดรวบยอด การกำหนดคำจำกัดความที่ชัดเจน และการถ่ายทอดลงสู่ระบบต่างๆ เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นธรรม โดยคำนึงถึงปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จตลอดจนข้อดีข้อเสียต่างๆ โดยในส่วนของจังหวัดอ่างทองได้จัดตั้งศูนย์สามวัยสานสายใยรักแห่งครอบครัว ณ ตำบลบางเจ้าฉ่า อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง อัศนัยแก้วเวียงเดชถ่ายภาพ เชษฐาแก้วกัลยา สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทองรายงาน